เงาหลอนในห้องน้ำหญิง ภายในห้องน้ำหญิงแห่งหนึ่ง มีเรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับเงาปริศนาของหญิงสาวผู้ลึกลับ ที่มักจะออกมาปรากฏตัวในยามค่ำคืน หลายคนที่เคยเห็นเธอต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอคือวิญญาณของหญิงช้ำรักที่แอบเข้ามาฆ่าตัวตายในคืนวันก่อนสิ้นปี แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านไปหลายปีแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ไปไหน ยังคงวนเวียนมาปรากฏตัวให้ผู้ที่เข้ามาใช้ห้องน้ำแห่งนี้ ได้พบได้เห็นตลอด บางครั้งก็มาในสภาพดีๆ แต่บางครั้งก็มาในสภาพที่สยดสยองน่ากลัว จุ๋ม พนักงานทำความสะอาดคนใหม่ ซึ่งไม่ใช่ครูจุ๋ม ถูกบรรจุให้เข้ามาประจำที่อาคารแห่งนี้ เธอมีหน้าที่ดูแลห้องน้ำและก็ทางเดินส่วนกลาง เวลาทำงานของเธอคือช่วงเวลาเช้ามืด ที่พนักงานส่วนใหญ่ในบริษัทยังไม่เข้างาน และหลังเลิกงานในเวลาที่คนกลับบ้านกันไปหมดแล้ว แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือ วันนี้เพื่อนๆของเธอต่างพากันหนีกลับบ้านไปจนหมด ทิ้งให้เธอต้องเข้ามาทำความสะอาดห้องน้ำนี้เพียงลำพัง เสียงกดน้ำจากชักโครกดังมาจากในห้องน้ำห้องสุดท้าย จุ๋มเดินเข้ามาทำความสะอาดพื้นที่ส่วนกลาง เช็ดกระจกแล้วก็ถูพื้น เธอค่อยๆไล่ทำความสะอาดห้องน้ำทีละห้อง ทีละห้อง โอ้ย ขัดจนส้วมจะหักอยู่แล้ว หลังฉันก็จะหักตามไปด้วย คนใช้ห้องน้ำนี่กินอะไรกันเข้าไปเนี่ย จนมาถึงห้องสุดท้าย จุ๋มก็สังเกตเห็นว่าประตูห้องยังปิดอยู่ เลยเดินไปทำส่วนอื่นก่อน หลังจากนั้นเธอก็เดินออกมาเทขยะ จากนั้นก็ทำความสะอาดอ่างล้างหน้า เพื่อรอเวลาให้คนที่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่นั้นออกมา ในขณะที่เธอกำลังก้มหน้าก้มตาขัดอ่างล้างหน้าอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงกดน้ำจากชักโครกอีกครั้ง จุ๋มชะเง้อหน้าเข้าไปมอง พร้อมกับคิดในใจว่า เสร็จสักทีนะ เธอเดินมาหยิบถังน้ำและไม้ถูพื้น มายืนรอตรงหน้าทางเข้าโซนห้องน้ำ แต่รออยู่พักใหญ่ ประตูห้องน้ำก็ยังไม่ถูกเปิดออกมาสักที จนเธอเริ่มหงุดหงิด อะไรกันเนี่ย กดน้ำตั้งหลายครั้งละ ทำไมยังไม่ออกมาอีก โอ้ย คนยิ่งอยากรีบกลับบ้านอยู่ ในขณะที่จุ๋มยืนบ่นพึมพำอยู่คนเดียว เธอก็ได้ยินเสียงฝ่าเท้าของใครบางคน เดินเข้ามาในห้องน้ำ จุ๋มหันไปตะโกนบอกคนที่กำลังเดินเข้ามาว่าห้องน้ำปิดแล้ว เพราะเธอขี้เกียจทำความสะอาดใหม่ แต่ดูเหมือนว่าคนที่เดินเข้ามาก็ยังไม่สนใจ เสียงฝีเท้ายังคงดังอยู่ เอ้า พูดไม่รู้เรื่องเหรอ เฮ้ย ห้องน้ำปิดแล้วนะคะ จุ๋มตะโกนบอกอีกครั้งพร้อมกับเดินออกมาดูว่าคนที่เดินเข้ามาเป็นใคร แต่เมื่อเดินออกมาถึงบริเวณหน้าห้องน้ำกลับไม่พบใครเลยสักคนเดียว จุ๋มมองซ้ายมองขวาเพื่อสำรวจให้แน่ใจ แต่ยิ่งมองก็ยิ่งหาไม่เจอ สรุปว่าไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำนอกจากเธอ หากแต่เสียงฝีเท้านั้นยังคงเดินย่ำวนไปวนมาอยู่ใกล้ๆ และเมื่อจุ๋มมองลงไปในพื้นห้องน้ำที่เธอเพิ่งถูเสร็จ เธอก็เจอกับรอยเท้าของใครบางคน ทิ้งคราบเปื้อนเอาไว้เต็มพื้น จุ๋มเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เธอจึงตัดสินใจได้ทันทีว่าควรจะออกไปจากห้องน้ำนี้ให้เร็วที่สุด แต่เมื่อเธอเดินไปใกล้จะถึงประตู ประตูห้องน้ำที่เปิดอยู่ก็ปิดดังปัง ทั้งๆที่ไม่มีลมพัดมาเลยแม้แต่น้อย เฮ้ย จุ๋มร้องอุทานลั่นออกมา เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังแว่วมาจากข้างหลัง และในนาทีนั้นเอง เธอก็เห็นเงาลางๆของผู้หญิงคนหนึ่งเดินใกล้เข้ามา จุ๋มรวบรวมความกล้าก่อนจะหันไปดู และเมื่อเธอหันกลับไป เธอก็ไม่เห็นใครสักคนเดียว น น นี่นี่มันอะไรกันเนี่ย เสียงกดน้ำในห้องน้ำดังขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงประตู จุ๋มสะดุ้งด้วยความตกใจ แต่ก็แอบรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง เพราะอย่างน้อยตอนนี้ก็มีคนอยู่ในห้องน้ำนอกจากเธอ เธอรีบเดินกลับเข้ามาด้านใน เพื่อเฝ้ารอคนคนนั้นที่อยู่ในห้องน้ำห้องสุดท้ายให้เดินออกมา แต่แล้วเหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะเมื่อจุ๋มเดินกลับเข้ามาด้านใน แทนที่เธอจะเจอคนอย่างที่หวังใจไว้ แต่เธอกลับมองไม่เห็นใครเลยสักคน แล้วทันใดนั้นจุ๋มก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากด้านใน จุ๋มมองไปรอบๆบริเวณอย่างหวาดหวาด จังหวะนั้นเอง จุ๋มก็เหลือบไปเห็นว่ามีสายตาประหลาดของใครบางคนกำลังจ้องมองมาที่เธอ จุ๋มหลบตาลงพื้นด้วยความกลัว เธอหันหลังกลับแล้ววิ่งออกมาที่หน้าประตูอีกครั้ง จุ๋มพยายามจะเปิดประตูออกไป แต่พยายามดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก แล้วอยู่ๆเธอก็เห็นมือขาวซีดของใครบางคน เอื้อมมาจากด้านหลัง เพื่อดันประตูที่เธอกำลังพยายามเปิดไว้ อย่าอย่าอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ หนูหนูมาทำงานเฉยๆ ถ้าหนูทำอะไรผิดพลาดไป หนูหนูต้องขอโทษด้วยค่ะ จุ๋มหลับตาปียกมือขึ้นพนมไหว้ท่วมหัว <laughs> กลัวงั้นเหรอ เสียงยานครางแหบพร่ากระซิบถามเธอที่ข้างๆหู ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว <laughs> จุ๋มส่ายหน้ารัวๆไม่กล้าลืมตามอง เธอรู้สึกได้ว่าในเวลานี้ มีร่างของใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆ แถมยังก้มเข้ามาพูดกับเธอ จนหน้าแทบจะชิดติดกับเงานั้น อย่ามาหลอกหนูเลย อย่า หนูกลัวแล้ว หนูกลัวแล้วจริงๆ ด้วยความกลัวอย่างที่สุด จุ๋มถึงกับปัสสาวะราดออกมา แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเงานั้นพูดออกมาว่า Happy birthday to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะน้องจุ๋ม หูย ไอ้จุ๋ม นี่แกกลัวจนฉี่ราดเลยเหรอเนี่ย แท้จริงแล้ว เสียงที่เธอได้ยินนั้นก็คือทั้งเพื่อนๆและพี่ๆที่ทำงานของเธอ ที่แอบเข้ามาทำเซอร์ไพรส์วันเกิดนั่นเอง จุ๋มค่อยๆลืมตาขึ้นมา แต่แล้วใบหน้าที่เกือบยิ้มได้ก็หุบลงทันที เมื่อเธอเห็นเงาปริศนาของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนก้มหน้าอยู่ในมุมมืดด้านในสุดของห้องน้ำ เงานั้นเงยหน้าขึ้นมา พร้อมกับตะโกนออกมาอย่างไม่พอใจ พวกแกสนุกกันมากใช่ไหม ทุกคนที่อยู่ในห้องน้ำหันไปมอง ก่อนจะร้องกรี๊ดด้วยความกลัว แล้วพากันวิ่งหนีออกไป ปล่อยให้จุ๋มเป็นลมล้มหงายท้องอยู่ในห้องน้ำ จากตอนแรกที่วางแผนเซอร์ไพรส์จุ๋มกลายเป็นว่าต้องมาเจอเซอร์ไพรส์กว่าเมื่อเจอของจริง เพราะวิญญาณของผู้หญิงที่อยู่ในห้องน้ำออกมาปรากฏตัวจนทุกคนแตกกระเจิงไปคนละทาง ส่วนจุ๋มก็ต้องบอกเลยว่าวันเกิดปีนี้ของเธอนั้นคงจะเป็นวันเกิดที่เธอจดจำไม่มีวันลืม ถ้าเพื่อนๆเป็นจุ๋มและเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อนๆจะทำอย่างไรกันบ้างล่ะคะ ลองคอมเมนต์แนะนำวิธีดีๆมาให้ Mune หน่อยนะ เขาอยากอ่านคอมเมนต์จากทุกคนจังเลย ฝากช่วย Mune แชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บาย